สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่10อะไร10อะไรนี่12ค่ะ
12ค่ะ
วันนี้วันครบรอบแต่งงานแม่จ๋ากับป๊าป๊าโอเคไหม
โอเค
เมื่อวาน birthday ใคร
โอเคแม่
birthday แม่ จุ๊บจุ๊บแม่ย่างวันนี้นะ รักแม่ไหม
รัก
รักเอ้ยรักวันนี้เราจะไปไหนคะนี่เราอยู่แม่สายเรากำลังจะไปผา หมี บ้านผาหมีเดี๋ยวน้องกินช็อกโกแลตโอเคไหม ไป
ไปจับแม่
อ๋อไปจับเมฆป๊าป๊าบอกไปจับเมฆเหรอคะ
ไปจับแม่ก็
ค่ะวันนี้เราชิลมากเลยค่ะโอเคไหม
โอเค
พระธาตุดอยหว่าวอ่ะยังขึ้นไม่ได้เพราะว่าอะไรฝนละ
ฝนตก
ฝนตกถนนลื่นเดี๋ยวค่อยไปโอเคไหมพอฟ้าเปิดเดี๋ยวค่อยไปโอเคไหม เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันนะคะ ยิ้ม Let's go
อยากเจอ
เรากำลังจะขึ้นผาหมีแล้วนะคะ อ่ะณิชาเป็นไง อ่ะเปิดกระจกสิเปิดกระจกฟังน้องสิเย็นๆ เย็นไหม
ไม่ฝนตกเลย
เย็นเย็นไหม เย็นไหมคะ
เย็นค่ะ
เฮ้ย ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
หนาวไหมเย็นไหม
เย็น
happy ไหม
happy
happy จะไปจับอะไรนะ ไปจับอะไรนะป๊าป๊าบอกไปจับอะไรนะ
ไปจับก้อนเมฆ
จับก้อนเมฆอยู่ไหนคะ
นี่ค่ะ อุ้ย อุ้ย
<laughs> มาขับรถดีๆสู้ๆใช่ไหม สู้
น้องไปไหนลูก
เราจะไปผาหมี กาแฟดอยผาหมีค่ะ
ไป
ไป หันมาสิ โอ้ยืนข้าง เคี้ยวลูก บังกล้อง ยิ้มหน่อย นู่นยิ้มหาป๊าป๊าหน่อย ใครจะกินข้าวนะ
แม่มาหาน้อง แม่มาหาน้องน้องจะจีบมาหาน้องเร็วออกแม่มาหาน้อง งานเจอแล้ว
อ่า
ไข่มาแล้ว
เอ้ยน้องทำอะไรคะ
แม่แตะทัด
เพื่อนไหมคะ
นี่มานี่มานี่มานี่ นี่มายืนข้างพี่หมี ยืน
ไม่ล้ม
ต้องยืนข้างเป็นเพื่อนกันนี่ จับหัวพี่หมีนี่อ่ะ หนึ่งสองสาม หันหน้าไป เอาไปสั่งกับข้าวหิวข้าวยัง
จังไม่อยากนั่ง
หนูจะไปไหนคะ ไปไร่ส้มไหม ใช่ไหมคะ
ใช่อุ้ย
ไปคาเฟ่นี่ไงไร่ส้ม อ๋อ นี่ไร่ส้ม นี่แม่จับส้มเห็นไหม
ส้มค่ะ orange ย่าไล่ส้มค่ะ ค่ะไล่ส้ม ที่ดอยผาหมีนะคะดูสิคะ ส้มดกมากดูฝั่งนี้ นี่ ส้มอันนี้ส้มเล็กๆส้มเบบีอันนี้ก็กำลังจะได้เก็บแล้วน่าจะกลางเดือน
แต่ยังไม่ส้ม
เขาบอกว่ากลางเดือนนะคะนี่ดกมาก เย้ อ่ะจับส้มหน่อยสิคะ ว้าว อุ๊ยอุ๊ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยอุ๊ยห้ามบิดนะลูก จับเฉยๆ จับเบาๆลูก
จับเบาๆนะ จับเบาๆนี่ส้มมีต้นส้มเป็นอย่างนี้นะ
อืม
ต้นส้มเป็นแบบนี้
แม้มันจะเกิดแล้ว
ใช
พ่อมันจะเกิดพอมันแดดร้อนมันจะเกิด
ใช่ค่ะ
พอมันจะเกิดแล้ว
ได้เยอะไหมเยอะไหม
ฝั่งนี้เยอะไหม
เยอะมาก
เยอะมากเลยไหนลูก
อุ้ยทำไมมันหล่นอ่ะ
ส้มหล่นเลย
ทำไมส้มหล่น
เขาเรียกว่าส้มหล่นไงลูก
ถ้าส้ม
นี่ลูกเท่าลูกมะนาวเลย
อุ้ย
อันนี้ลูกใหญ่ อันนี้ลูกมะนาว
ใช่มันหนาวเปรี้ยวเปรี้ยว
มันเปรี้ยวๆนะ
เปรี้ยว
มาอ่ะ
อุ้ย
ไปผู้ชม
บ๊ายบาย
ไป
น้องอยากกินนมคิว
ให้ธรรมชาติบำบัด อะไรคะ เราจะให้แม่ดูอันนี้ โอ้โหแม่ไม่รู้แม่ไม่รู้ อ๋อไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรแล้ว จะเอ็นหลัง
ปิดบ่
อย่า
ผีเสื้อ
เสื้อบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เดี๋ยวน้องมาใหม
เดี๋ยวหนู่มา
อากาศเย็นไหม
เย็นไหม
แม่ใส่
ส้ม
จับลูก
แม่อะไรเซิร์ฟ
<laughs> เออ ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง อยากมีแฟนเป็นเจ้าของไร่ส้มเลยนะ <laughs> ซื้อที่มา ที่ทำ ไป นี่เราจะไปไหน
ถ้ำหลวง ขุนน้ำนางนอนใช่ไหมคะ
มีตัวมืด
ฮะ
มันตัวมืด
ที่ไหนคะ
อุทยานถ้ำหลวง
ขุนน้ำนางนอน
เอาไปกลับรถใช่ไหมซิสเตอร์
เดี๋ยวป้าจะไปเจอนะ ป้าเจ้าน้องกลัวความมืด
ไม่เป็นไร
เราไม่ได้ลงไปข้างล่างลูกเราลงไปตรงนี้
ฉันอยาก กลัว
เนี่ยจักรยาน ไปถ่ายไหม
ไปไหมคะไปข้างล่างไหม กูมาแล้ว
ระวังศีรษะระวังหัว
ตอนนี้เราอยู่ใน ถ้ำหลวง ขุนน้ำนางนอน
น้องมาเยี่ยมชมถ้ำครั้งแรก
เราอยู่ข้างใน ขุนน้ำนางนอนแล้วนะคะ อันนี้คือถ้ำหลวง ที่เขามาช่วย อะไรนะ 13หมูป่าอะคาเดมี่นะคะ
13 หมูป่า
เดี๋ยวต้องเปิดไฟก่อนนะ
ตรงนี้จะเป็นโถงใหญ่ จบ มาเมน เซลฟี่เอา โอ้ เธอขึ้นไปลึกมากเลยนะ ขึ้นไปไหม
ไป ป๊าป๊าไป ป๊าป๊าไปป๊าป๊าไป
ไปนั่งอะไรมานิชานั่งอะไร
ป๊าป๊าจะที่ไหนกันน่ะ
อุทยาน น้องณิชาไปไหนคะ น้องณิชา
จ้า no ไม่จับ no touch อันนี้ ไป เย่เย่
เย้
หันหน้าไปหาป๊า
มีจักรยานด้วย
น้องไม่กลัวแล้วโอเคไหม
ไป
เย่ก่อน
เย้
ไปกลับรถ
นี่คือฉัน มาต้องกลับ
หนูต้องกลับมาแซงบอกมุมพี่หมูดีๆกระซิบบอกดีๆอ่ะขึ้นไปจับ
เดี๋ยวน้องมาใหม่
จับมือเช็ค
มือกัน shake hand
ไฮไฟ
high five ด้วย
ไม่ต้องให้ค่ะ
ไม่ต้องเสียใจนะ
ต้องเสียใจนะ
โอ้ยแย่จมูกพี่หมูพี่หมูหายใจไม่ออก
น้องณิชามาใหม่นะ ไป รักกันรักพี่หมู ไป
พี่เจี๊ยบมาไม่ได้นะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงรถมาน้องณิชาให้ตีบหยอดค่ะ
อืม โอเค ยอดลงไปเลยลูก
โอเคเยี่ยม กลับแล้วนะบ๊ายบายพี่หมู
บ๊ายบาย
See you
See you.
น้องชอบถ้ำไหม
ชอบ
น้องชอบซิ่งเหรอลูก
น้องสดซิ่ง
น้องไปถ้ำมาใช่ไหม Let's go
น้ำหลวง
น้องจับมือ
น้องจับ
น้องเป็นผู้ใหญ่แล้วเหรอลูก
ใช่เดี๋ยวจะเป็นผู้ใหญ่
ว้าวเย็นไหมเย็นไหม เฮ้ high five เย้
happy ไหม
ไหน
น้องจะไปไหนต่อคะ
เอาไปรถใช่ไหมคะ ไปเอารถน้อง
ไปซื้อส้มนะ
สีส้ม สวนส้มเยอะแยะเลย เน็ตนี่อะไร
อุ้ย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 
อะไรนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เย็นไหมเย็นไหม
กลับมาค่ะ โอเค
ถึงแล้วค่ะ
พอส
ถึงแล้วค่ะณิชารถน้องอยู่ไหนคะ ปอเทียงข้างหลังปอเทียง
ไปเปลี่ยนกางเกง
ไม่
น้องจับเองลงเองเหรอ
จะน้องจะเป็นผู้ใหญ่แล้ว
น้องจะเป็นผู้ใหญ่แล้ว
รองเท้าน้องเก็บไว้ไหนลูก
เอารองเท้ามา
อ้าว
รองเท้าใครมาให้มาแจก
เอารองเท้าให้ใครก่อน โอ้ย
ของใครเอ้าจำได้
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ น้องใส่รองเท้าเองได้ไหมคะ
ได้
โอเคใส่เอง เพื่อนไหมคะลูก
โอเคจะค่อยไปล้าง
ได้ไหมคะ เยียบเลย
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ไป หยอดเลยค่อยๆหยอดนะ ไปหยอดลูก
ป้าเนี่ย
อุ้ย อุ้ย
<laughs> อย่าดีๆลูก
อุ้ย
หมดแล้วยัง น้องเก่งมากเลยลูก หมดแล้วยังหมดโบเบยัง
เดี๋ยวเปิดมาเอาอีก ไม่เอาอีก
ไม่เป็นไรป๊าป๊าสวดมนต์อยู่ลูกมา
ไม่เอาอีก
ตังอภิวาเท
อาเท
ม
มิ
สวา
อาคาโต
คา โต ภควตาธัมโม
ระ ธโม
ธัมมังนามาสา
ธัมมัง นะชามิ
มิ สุปฏิปันโนภควโต
สติปันโน เทวโต
สาวกสังโฆ
สังโฆ
สังฆังนามา
สังฆังมะมา
มิ ขอให้พระแก้วคุ้มครองไม่ว่าจะลูกหลานขอให้เจริญในหน้าที่การงานขอให้สุขภาพแข็งแรงไม่มีทุกข์ ขอจงพระเจ้า ทุกข์โศก ขอให้นิชาน้องนิชา รักใช่ไหม นั่งสวยๆค่ะนั่งสวยๆ กราบ กราบหนึ่งสอง
ใช่
กราบสามแบมือ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อ้าวก็เรียงสิไม่ต้องไปจับของคนอื่นจับของเรา
วางเลยลูกวางเลยลูกเร็วๆวางเลยลูก
เอาวางเข้าชั้น อีกข้างนึง น้องเป็นผู้ใหญ่แล้วน้องต้องถอด รองเท้าเองได้แล้วก็วางเองค่ะ
เอาป้าวางด้วย
แล้วก็มีอ่ะ
โอเคแม่อ๋อแม่วางไม่เรียบร้อยใช่ไหม โอ้วางไม่เรียบร้อยเลยเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ไป พาแม่ขึ้นไป
ขอบคุณนะคะอาจารย์
พาแม่ไปทำบุญ
ลงไปไหน
<laughs>
เขาไม่ให้เอา ยังไม่หมดลูก เพลงไอ้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊ ให้พี่จ๋าถ่ายให้ลูก เดี๋ยวเราถ่ายรูปอยู่นะ นี่ก่อน มาทางนี้มาทักทายพี่สิงห์ทางนี้
บายบาย
เฉย ยิ้มมันอ่อนยิ้มอ่อนสู้ๆ
ไม่ต้องแย่งกันเลยอย่าถูกน้อง ไม่ต้องคุยเร็ว
<laughs> พี่เขาจะแย่งเหรอ พี่เขาแย่งของ
ใช่
พี่แย่งของน้องเหรอลูก
เขาจะแย่ง สติกเกอร์ของน้อง
โอ้โหก็น้องไปนั่งอยู่ตรงนั้นไงลูก พี่เขาก็จะแย่งเลยสิ เออไป
ไปขึ้นรถลูก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้น้องอยู่ที่ไหนคะ
พูดดังๆหน่อย
วัด
วัดร่องขุ่นค่ะ
ร่องขุ่น จังหวัดเชียงรายน้องณิชามาครั้งแรกเลย
ดู ที่เสียงดังเพราะเลยอันนี้หันมา
เขาสวยไหมคะ สวยชอบไหมคะ อ๋อ โอเค
ทำไมคนมา
เดี๋ยวน้องไปดูหุ่นตรงนู้น
อาชีมา อาชีมา อาชีมาจ๋า
อะไรมาจ๋า
มันคือ
No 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 no.
ไม่ปีนลูกไม่ปีนไม่ปีนมันแหลมนะตรงนั้นน่ะ
โอดีมา อาชีมากินใจ ว้าว
เจ๊เอ๋